คนที่นิ่งเงียบไปเขามีความลับอะไรไหม สวัสดีค่ะหมอออมเองนะ คลิปนี้นะคะก็จะมาทำนายสั้นๆเร็วๆให้ทุกคนเลยนะคะ ที่หยุดดูคลิปนี้ค่ะ มีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันนะคะ ชาวธาตุน้ำอีกแล้วโดดเด่นชาวธาตุน้ำนะ โดดเด่นชาวธาตุน้ำกับชาวธาตุดินนะคะนั้นแล้วก็โดดเด่นชาวมีนนะคะใต้สำรับ The Moon ชาวมีนอีกแล้วโดดเด่นชาวมีนมากๆ บางทีความลับของเขาก็คือเขารู้สึกผิดหวังกับสถานการณ์ทางการเงินของตัวเองนะอยากได้ผู้ support อยากได้กำลังใจ อยากได้ใครสักคนที่แบบเฮ้ยมาทำให้เขาต่อลมหายใจไปได้ก็ได้ไงนะในบางเคสเนี่ยความลับก็คือเครียดเรื่องเงิน บางเคสเท่านั้นนะคะย้ำ อาจจะเป็นใครบางคนนะคะที่เขากำลังผูกมิตรผูกสัมพันธ์ด้วย เริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครบางคนก็เป็นไปได้ ความสัมพันธ์นั้นๆเขาอาจจะแบบเฮ้ยดูแล take care นะแล้วความสัมพันธ์มันอาจจะจำเป็นต้อง run ไปข้างหน้าต่อไปอะไรเงี้ยเขาก็เลยนิ่งเงียบจากคุณเพราะฉะนั้นจะมีสองเคสนี้นะคะ